สวัสดีค่ะมื้อนี้เป็นคลิปเฉลย
ว่าไม้นี่ที่แม่ใหญ่น้อยได้มาคืออิหยังนะคะ ที่แรกแม่ใหญ่บ่ฮู้ดอกค่ะ ที่แรกนึกว่าเขาสิเอามากันประตูห้องน้ำเนาะค่ะ แม่ใหญ่บอกว่าบ่แม่น อยู่นี่มันเป็นเมืองตกปลา เป็นเมืองเดินป่าเนาะค่ะ เป็นเมืองเดินในป่านะคะ มันก็สิต้องเจอฝน เจอหิน เจอฝน เจอขี้ตมเนาะค่ะ เวลาไปตกปลามาหรือว่าไปย่างในป่ามาเนี่ย รองเท้าเฮารองเท้าบูทนะคะ มันสิเปื้อนบ่ล่ะ มันสิสกปรก แล้วก็ติดตมติดหยังมาแม่นบ่ เฮาก็สิใช้วิธีจั่งซี้ค่ะ เขาจะมีไว้ให้ทุกห้องนะคะ ทุกหลังนะคะ ทุกหลังที่แม่น้อยอยู่ในเมืองนี้นะคะ เขาจะมีให้จั่งซี้ เอาขาข้างหนึ่งเหยียบไว้ก่อนนะคะ จากนั้นรองเท้าบูทเฮามันจะสูง แม่นบ่ล่ะ มันถอดยาก เฮาก็สิเอารองเท้า เอาปลายรอง เอาส้นของรองเท้าบูทเฮาเนี่ย มาเกาะตัวนี้ไว้นะคะ แล้วเฮาก็เตะออกจั่งซี้ อีกข้างหนึ่งนะคะ อีกข้างหนึ่งเฮาก็เอาตีนเฮาเหยียบไว้นะคะ เอาส้นรองเท้าบูทมาเกาะไว้นี่นะคะ แล้วก็เตะออก นี่คือข้อเฉลยค่ะ นี่คือหนึ่งประโยชน์นะคะ บ่แม่นไร้สาระนะคะ แต่ได้ประโยชน์ เพราะหนึ่งความรู้ เพราะแม่น้อยเองก็บ่ฮู้คือกันนะคะ เพิ่งมาฮู้ตอนที่แฟนบอกนะคะ เพราะว่าปกติแล้วแม่น้อยเข้าใจว่าเขาสิเอามาตันประตู หมายถึงว่าเปิดประตูมาแล้ว หมายถึงว่าเอามาเปิดประตูแล้ว เอาเสียบไว้จั่งซี้ แม่น้อยคิดว่าเป็นตัวกั้นประตู แต่ว่าแฟนว่าบ่แม่น แฟนบอกว่ามันเป็นที่ถอดรองเท้า เพราะว่าลาวเคยมาตกปลา ลาวบอกว่ามันสิมีให้ทุกห้อง อันนี้ก็คือหนึ่งข้อเฉลยค่ะ ได้รักจากใจนะคะ รักนะจุ๊บๆ